สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆพบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนไปชมอีกหนึ่งเส้นทางในประเทศไทยนะครับ เส้นทางนี้นะครับก็คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 304 ครับ ถนนเส้นนี้นะครับต้องบอกว่าจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องเล่านะครับตำนานและอุบัติเหตุ 3 อย่างในเส้นทางนี้มีแต่เรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นครับ วันนี้เราจะไปชมกันว่าเส้นทางนี้เนี่ยทำไมถึงมีทั้งตำนานเรื่องเล่าและอุบัติเหตุในเส้นทาง เพราะว่าลักษณะเส้นทางมันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้ไปชมพร้อมกันครับลุยครับ
ชีวิตคือการเดินทาง หลากหลายเส้นทางให้เดินไป ชีวิตที่ไม่ต้องเหมือนใครก้าวไปตามหัวใจ ของเราเอง ภาพที่คุณเห็นคือสิ่งที่ผมเห็น จะร้อนหรือหนาวเย็นเที่ยวไปด้วยกันชีวิตสุดโด่ง
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ จากป้ายที่ต้นไม้บังนะฮะเราจะเห็นว่านี่ฮะป้ายตรงนี้นะครับ 304 เราจะตามป้ายไปที่อำเภอปักธงชัยนะครับ เพื่อจะยึดถนนในช่วงแรกของเราก็คือการเริ่มรีวิวที่ถนนหมายเลข 304 ที่ออกจากจังหวัดนครราชสีมากันครับ
คุณกำลังมองหาของขวัญที่ไม่ซ้ำใครอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้กับงานปั้นตุ๊กตาโมเดล ตุ๊กตาหน้าคล้าย ที่ให้คุณมอบให้กับคนพิเศษของคุณ ได้ในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันครบรอบ วันแต่งงาน วันรับปริญญา วันเกษียณ และวันพิเศษของทุกคนในครอบครัว สนใจทักหาจอยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จากจุดนี้นะครับอำเภอปักธงชัย 22 กิโลเมตรนะครับอำเภอวังน้ำเขียว 67 กิโล แล้วก็อำเภอกบินบุรี 131 กิโลนะครับ ในเส้นทางนี้ช่วงแรกเนี่ยหลังจากที่เราเข้ามานะครับโอ้โหเราจะเห็นเลยครับว่าเส้นทางนี้มีรถสัญจรเยอะมากจริงๆครับ และการออกเดินทางในช่วงแรกๆเส้นทางนี้ก็เป็นถนนสี่เลนแบบที่เพื่อนๆเห็นแบบนี้เลยครับ วันนี้นะครับที่โด่งพาทุกคนเข้ามาอัปเดตเส้นทางถนนหมายเลข 304 ก็คือวันที่ 21 มีนาคมนะครับ พ.ศ. 2568 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทางนี้ปัจจุบันจะเป็นยังไงนะครับ และจุดไหนที่อันตรายไปชมพร้อมกันครับ ถนนช่วงนี้นะครับน่าจะได้รับการปรับปรุงใหม่ล่าสุด เพราะว่าดูจากสะพานข้ามแยกนะครับ แล้วก็ผิวถนนเนี่ยแล้วก็ลักษณะของท่อระบายน้ำเนี่ยเหมือนยัง ใหม่ๆอยู่นะครับ สภาพยังแบบไม่ได้ทรุดโทรมอะไร แล้วก็ผิวถนนเนี่ยเรียบมากๆ จากเมื่อสักครู่นะครับที่เราเดินทางผ่านมาเนี่ยโอ้โหรถเยอะมากๆ แต่พอมาถึงจุดนี้เนี่ยเหมือนโล่งขึ้นนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากพ้นช่วงถนนตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับเข้าไปสู่เส้นทางเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับรถจะกลับมาเยอะเหมือนเดิมหรือเปล่า อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับ จากจุดนี้ครับอำเภอวังน้ำเขียว 56 กิโล จากกิโลเมตรที่ 279 นะครับ ถอยไปที่ 278 277 ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้สภาพผิวถนนได้รับการปรับปรุงล่าสุดเลยนะครับ นี่เลย ตอนนี้เขาปรับปรุงผิวถนนล่าสุดนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะปรับปรุงถึงตรงไหนนะครับ ในอนาคตเพราะว่าเหมือนเขาลาดทับผิวเลยนะครับ อ๋อ ตรงนี้สิ้นสุดตรงนี้เลยครับ จุดนี้ปรับปรุงล่าสุดนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะปรับปรุงต่อไป เนื่องจากว่าผิวถนนตรงนี้พอเปลี่ยนมาถึงตรงนี้ค่อนข้างเก่าเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการตีเส้นณจุดนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นการผ่านในเวลากลางคืนเนี่ยระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าถนนที่ไม่ได้ตีเส้นแล้วสีแบบค่อนข้างเข้มแบบนั้นในเวลากลางคืนเนี่ยจะมองเห็นได้ยากมากนะครับ พอเรามาถึงช่วงแรกในเส้นทางนี้นะครับ อุปสรรคที่โด่งคิดว่าน่าจะเป็นอุปสรรคที่เราเห็นได้ชัดที่สุดก็คือสภาพผิวถนนนะครับ จากที่เราขับมาเนี่ยอุปสรรคตรงนี้นี่โอ้โหต้องบอกว่าหลายช่วงมากๆนะครับ ผิวถนนมีลักษณะเก่ามากๆ และอีกอย่างนะครับ นอกจากความเก่าแล้วก็ยังมีรอยแตกนะและมีการทรุดตัวในหลายๆจุดเลย เพราะฉะนั้นการขับรถเข้ามาเนี่ยถ้าใช้ความเร็วมากๆนะครับ และรถบรรทุกหนักเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแฉลบและตกข้างทางลงไปได้นะครับ ผิวถนนไม่ดีเอามากๆเลย จากจุดนี้นะครับ อำเภอกบินบุรี 81 ปราจีนบุรี 128 นะครับ จากเส้นทางที่เป็นเส้นทางวิ่งด้วยเส้นตรงนะครับ ตอนนี้เส้นทางจะเปลี่ยนจากเส้นตรงเป็นเส้นทางคดเคี้ยวนะครับ แล้วก็ธรรมชาติด้านซ้ายด้านขวานะครับ ถ้าเพื่อนเห็นในกล้องเนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่าธรรมชาติมันเปลี่ยนไปแบบชัดเจนเลยครับ จุดนี้คือเรากำลังวิ่งผ่านผืนป่าขนาดใหญ่เลยครับ เส้นทางในช่วงนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาสักพักแล้วเหมือนที่โด่งบอกไว้ไหมครับ ด้านซ้ายด้านขวานี่โอ้โห ต้นไม้เขียวขจีสวยงามมากๆเลยครับ ถนนเนี่ยมีความคดเคี้ยวมากนะครับ เพียงแต่ว่าความคดเคี้ยวเนี่ย จะทำให้เราไม่เมารถเท่าไหร่ เนื่องจากว่าโอ้โห เส้นทางเนี่ยบางช่วงก็มี3เลน2เลนสลับกันไปนะครับ ถ้าช่วงไหนขึ้นเขานะครับก็จะเป็นเส้นทางแบบมี3เลนแบบนี้เลยนะครับ ทางลงเขาจะลงด้วย2เลนนะครับ เราสังเกตง่ายๆเลยว่าถ้าเป็นช่วงขึ้นเขานะครับ ในเส้นทางนี้นะครับเขาจะทำเป็นถนน3เลนแบบนี้ ถ้าลงเขาเนี่ยเขาจะใช้แค่2เลนนะครับ เส้นทางนี้ถึงแม้จะคดเคี้ยวเนี่ยแต่ด้วยความกว้างของถนนทำให้ อาการเมารถเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมากๆนะครับและที่สำคัญคดเคี้ยวขนาดไหนเส้นทางนี้ก็ยังทำความเร็วได้ครับ ในเส้นทางนี้นะครับ ป้ายฝนตกถนนลื่นเนี่ยมีให้เห็นเยอะมากๆฮะแล้วหลังจากที่มีป้ายแบบนี้นะครับเราจะเห็นว่าเห็นไหมด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมือเห็นไหมฮะร่องรอยอุบัติเหตุครับนี่1 2 3จุดเห็นไหมฮะ ก่อนหน้านี้แล้วก็มีอีกหลายจุดเลยนะครับทุกครั้งที่มีป้ายเตือนฝนตกถนนลื่นในเส้นทางนี้นั่นแสดงว่ามันลื่นจริงๆครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีป้ายเราจะเห็นร่องรอยอุบัติเหตุจริงๆฮะ เดี๋ยวถ้ามีป้ายอีกนะครับโด่งจะบันทึกให้ดูอีกรอบแล้วมาดูกันนะครับว่ามีร่องรอยอุบัติเหตุจริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้วังน้ำเขียวอีก3กิโลนะครับ ใกล้จะถึงกันแล้วอุณหภูมิภายนอกวันนี้เย็นมากๆครับอุณหภูมิรอบรถตอนนี้แค่22องศานะครับ ในเวลา 11:13 น.นะฮะตอนเที่ยงเนี่ย22องศาถือว่าวันนี้อากาศภายนอกรถเย็นมากๆเลยครับ แสดงว่า คลื่นความเย็นรอบนี้ลงมาเนี่ยเย็นจริงๆนะฮะ ตั้งแต่โตมาเดี๋ยวโด่งยังไม่เคยเจอเลยนะครับว่าจะมีอากาศเย็นนะฮะช่วงเดือนมีนาซึ่งปีนี้น่าจะเป็นปีแรกนะครับที่เคยเห็นมวลอากาศเย็นไหลลงมาในช่วงเดือนมีนาคมครับ จากจุดนี้ครับอำเภอกบินบุรี65ฉะเชิงเทรา153นะครับ เส้นทางตรงนี้สามารถขึ้นไปที่เขาแผงม้าวนเข้าไปที่เขาใหญ่ได้นะครับ ก็คือชิดซ้ายตรงนี้เลย ส่วนใครที่จะไปจุดหมายปลายทางของโด่งก็คือ304ก็ตรงไปนะครับ จุดนี้เส้นทางค่อนข้างดีเลยถนนใหญ่มากๆทุกครั้งที่มีทางแยกนะครับ แต่ในเส้นทางนี้แปลกอย่างหนึ่งคือเขาจะซ่อมถนนเป็นช่วงๆฮะแล้วก็ช่วงที่ซ่อมเนี่ยสั้นมากๆเลยเพราะฉะนั้นจะเป็นถนนดีสลับกับไม่ดีดีสลับกับไม่ดีอยู่ตลอดเวลาเลยครับแปลกจริงๆครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าทางลาดชัน 6% ให้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ด้านหน้ามีดินสไลด์อีกต่างหากโอ้โห มีป้ายบอกนะครับจำกัดความเร็วเลยแสดงว่าจุดนี้นะครับน่าจะมีอุบัติเหตุเยอะ มีการปรับปรุงเส้นทางเป็นระยะระยะเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เนี่ยฮะเขาก็ปรับปรุงผิวถนนนะครับถ้าเป็นคอนกรีตแบบนี้เขาก็จะปรับปรุงเป็นบล็อกๆแบบนี้นะฮะ ก็คือเอาออกทีละบล็อกแล้วก็ซ่อมทีละบล็อกที่เสียหายนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงเมื่อสักครู่เนี่ย มีรถจอดเสียนะครับก็เลยทำให้เส้นทางเนี่ยเขาบีบแคบลงด้วยแล้วก็เป็นจุดสกัด ด่านของตำรวจด้วยนะครับก็เลยทำให้รถเมื่อสักครู่เนี่ยติดกันอยู่พักใหญ่เลยครับ นี่ครับป้ายเขาบอกว่าทางลงลาดชันยาว5กิโลเมตรนะครับ ถ้ารถหนักเนี่ยเขาเจาะจงเขียนไว้เลยว่าให้ใช้เกียร์2นะครับทางลงเขาคดเคี้ยวยาว5กิโลเมตร เป็นเส้นทางลงเขาที่อันตรายจริงๆครับ พอเราไหลลงเขามาเรื่อยๆนะครับ จุดที่จะเกิดอันตรายได้ง่ายมากๆก็คือรถหนักนะฮะเมื่อไหร่ที่รถหนักแบบนี้เนี่ยแล้วลงเขากันยาวๆประจวบกับการจราจรที่รถเยอะแบบนี้นะครับ รถหนักเนี่ยเขาจะใช้เบรกมากกว่ารถปกติเป็นพิเศษนะครับคราวนี้ถ้าใช้เบรกมากจนเกิดความเสียหายหรือลมเบรกหมดนะครับหรือว่าเบรกเกิดทำงานไม่ได้ในกรณีอื่นๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือรถเนี่ยจะไหลลงเขาด้วยความเร็วสูงมากๆนะฮะและอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเส้นทางนี้เนี่ยก็จะรุนแรงมากๆด้วยครับ นี่คือสาเหตุหลักๆของเส้นทางในช่วงนี้เลยเพราะว่าตัวรถโด่งเองนะครับวันนี้เราโหลดน้ำมาเต็มที่เนี่ยแล้วก็บรรทุกของมาเต็มที่นะครับเนี่ยรถโด่งปล่อยไหลนะครับ แค่ปล่อยไหลโดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับความเร็วเกือบ100นะครับตอนนี้ นี่ฮะต้องเบรกเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่เขาหนักกว่านี้เนี่ยถ้าเขาปล่อยลงมาโดยที่ไม่แตะเบรกเลยเนี่ยความเร็วเขาจะสูงมากๆแล้วก็ต้องมาคอยประคับประคองตัวเองนะครับคือเหยียบเบรกบ่อยมากๆเพื่อให้รถเนี่ยมีความเร็วที่ ชะลอลงนะครับนี่แหละคือสาเหตุหลักๆเลยนะครับถ้ามีรถคันไหนสักคันลองนึกภาพนะครับ เบรกมีปัญหาแล้วไหลลงมาแบบนี้ด้วยความเร็วมากๆนะครับแล้วรถกองกันอยู่แบบนี้ข้างหน้าเนี่ยโอ้โหไม่อยากคิดเลยครับว่าอุบัติเหตุจะรุนแรงขนาดไหนใช่ไหมครับทุกคน เนี่ยครับเราจะเห็นนะฮะว่าร่องรอยอุบัติเหตุด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเยอะจริงๆนะครับโดยเฉพาะช่วงตรงนี้เนี่ยโอ้โหผิวถนนเห็นไหมครับแสดงว่ารถเนี่ยมาคว่ำที่บริเวณนี้เยอะเลยครับเห็นไหมฮะร่องรอยนะฮะ ทางด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยโอ้โหร่องรอยอุบัติเหตุเยอะมากๆเนี่ยครับน่าจะเป็นสาเหตุหลักๆก็คือรถบรรทุกหนักนะฮะแล้วลงด้วยความเร็วด้วย เบรกอาจจะเกิดความเสียหายหรือว่าอาจจะหนักมากจนควบคุมรถไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นทางลงเขาหลายกิโลเลยนะครับและจุดนั้นเป็นจุดที่รวบรวมอุบัติเหตุไว้เลยครับ และอุโมงค์ตรงนี้นะครับก็เป็น signature ของเส้นทางนี้เลยการมาที่ถนนหมายเลข304นะครับ ต้องได้ผ่านอุโมงค์ตรงนี้นะครับ วัตถุประสงค์ที่ทำขึ้นนะครับเขาทำขึ้นเพื่อเป็นเส้นทางที่มุดใต้ผืนป่านะครับทำให้ สัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้เนี่ยสามารถเดินข้ามไปข้ามมาด้านบนได้นะครับ เพื่อทำให้พื้นที่หากินของสัตว์ป่าเนี่ยไม่ถูกตัดขาดจาก เขาเรียกว่าไม่ถูกตัดขาดจากการทำถนนนะครับเพราะฉะนั้นอุโมงค์ตรงนี้นะทำขึ้นเพื่อสัตว์ป่าโดยเฉพาะเลยนะครับ ในเส้นทางนี้นะครับภาพรวมตั้งแต่เราขับเข้ามาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังที่สุดในเส้นทางนี้ก็คือความเสียหายของผิวถนนนะครับ ผิวถนนเนี่ยในหลายๆจุดเป็นหลุมเป็นบ่อเลยครับบางทีเราขับมาอย่างนี้นะเจอหลุมขนาดใหญ่เลยต้องหลบกันให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าหลบไม่ดีเนี่ยบางหลุมที่มีขนาดใหญ่มากๆเนี่ยถ้าเราเหยียบแล้วยางรถยนต์เกิดระเบิดขึ้นนะครับจะทำให้อุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นแบบรุนแรงมากๆโดยเฉพาะถ้ายางระเบิดเป็นยางล้อหน้านะครับรถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงจริงๆนะครับหลุมบ่อเยอะมากๆผิวถนนเสียหายหลายจุด แถมนะครับในหลายๆจุดเนี่ยที่เราขับมานะครับการลงเขาเนี่ยบางทีในเส้นทางเราจะรู้สึกว่าเป็นเส้นทางลงเขาที่ไม่ชันนะครับแต่ถ้าเราปล่อยรถไหลลงมาเราจะเห็นความเร็วรถที่เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยครับนั่นแปลว่าความชันเนี่ยในหลายๆช่วงมีภาพลวงตานะครับเรียกว่าความชันที่ลวงตาบางทีเรารู้สึกเหมือนเส้นทางไม่ชันแต่พอปล่อยรถไหลลงมาเนี่ยรถวิ่งลงมาเร็วมากๆเลยครับตอนนี้นะครับเราหลุดออกจากเส้นทางคดเคี้ยวที่เราวิ่งลัดเลาะอยู่กลางป่านะครับ จาก เมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับการขับรถอยู่ในป่าช่วงนั้นเนี่ยอุณหภูมิภายนอกอยู่ประมาณ 22 ถึง 24 องศานะครับแต่พอหลุดออกมาในเขตเมืองตรงนี้อุณหภูมิเปลี่ยนไปชัดเจนมากนะครับตอนนี้อุณหภูมิรอบรถเนี่ยอยู่ที่ 30 องศาเซลเซียสนั่นแปลว่าป่าไม้มีผลต่ออุณหภูมิมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน EP นี้โด่งอยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆทุกคนนะครับมีโอกาสช่วยกันปลูกต้นไม้แค่คนละต้นนะครับ แค่คนละต้นต่อปีเนี่ยปีละต้นต่อ1คนนะครับเราจะได้ต้นไม้กลับมามหาศาลเลยและอากาศบ้านเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับความร้อนก็จะลดลงต้นไม้ช่วยได้จริงๆครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ น้ำป่านะครับเรื่องของพายุฝนนะครับน้ำฝนน้ำป่าที่ไหลท่วมเมืองเนี่ย พวกนี้ก็เป็นอิทธิพลจากต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ อากาศที่ร้อนอากาศที่เย็นพวกนี้ต้นไม้ก็มีอิทธิพลอย่างสูงเพราะฉะนั้นการรักษาต้นไม้ไว้การไม่เผาป่านะครับเป็นสิ่งที่ผมว่าทุกคนควรช่วยกันครับท้ายคลิปนี้นะครับวันนี้โด่งจะพาทุกคนมาทานอาหารทะเลที่ชลบุรีกันนะครับปกติไม่ค่อยได้รีวิวร้านอาหารนะครับแต่ว่าที่นี่เขาทำน่ากินมากครับอันนี้คือ ข้าวหน้าอะไรสักอย่างที่น้องจอยสั่งเยอะมากครับจานใหญ่มาก
ข้าวหน้าปูข้าวหน้าปูแกะมันปูยำเออข้าวยำ
ข้าวหน้าปู <laughs> อันนี้ชื่อร้านนะครับเดี๋ยวเราจะให้เห็นชื่อร้านนะ อันนี้เขา
คิดซีฟู้ด
ไม่ได้จ้างมารีวิวนะครับ
อุ้ยอร่อยน้ำจิ้มอร่อยมาก
นี่ ไหนชื่อร้าน
ทิปซีฟู้ดค่ะ
จิ๊บซีฟู้ดนี่ อันนี้เขาไม่ได้จ้างนะครับแต่ว่าเขาทำอาหารหน้าตาน่าทานจริงอยู่ที่ชลบุรีนะครับใครสนใจก็
มันไม่มี
นี่นะครับ
มันไม่มีใคร มันไม่มีใครหรอกที่เห็นแค่รูปรีวิวแล้วขับมากินเลยอ่ะ ไม่มีใครทำหรอก
<laughs> นี่ครับเขาทำน่าทานจริงนะ
นอกจากเรา
เดี๋ยวรอดูอีกเมนูหนึ่งนะครับที่โด่งสั่ง อันนี้อีกเมนูหนึ่งนะครับอันนี้ที่โด่งสั่ง เป็นกะเพรากั้งนะฮะแล้วก็บวก ปลาหมึก
ผัดน้ำดำ
ผัดน้ำดำนะฮะแล้วก็ แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว
อืม
ดูครับหน้าตาน่ากินมาก
มีไข่ดาวด้วย
สุดๆเลยอะ <laughs> วันนี้นะครับเราก็ปิด EP กันด้วยเมนูอาหารน่าทานน่าทานนะครับ ปกติผมไม่ค่อยรีวิวอาหารเท่าไหร่เพราะว่าไปเจอร้านไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวันนี้เมนูเขาน่าทานมากๆก็เลยพาเพื่อนๆมาชมเมนูกันครับ ท้ายคลิปนี้ก็เดี๋ยวโด่งทานข้าวเสร็จนะครับแล้วก็หาที่พักกัน ตลอดเส้นทางที่เราเดินทางมาวันนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าร่องรอยอุบัติเหตุเยอะมากๆ เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ เนื่องจากว่าสภาพผิวถนนไม่ค่อยดี รถเยอะมากด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยรถในเส้นทางนี้ใช้ความเร็วกันมากเลยครับ การลดความเร็วลงจะทำให้เราเดินทางปลอดภัยขึ้นนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการเดินทางไปที่ไหนไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆไปรับรองปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับ EP นี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ขอบคุณโฮค่าแคมเปอร์ทักกับทุกการเดินทางค่ะ
ถ้าคุณมั่นใจว่ารถคุณสวย เราพร้อมที่จะไปซื้อรถถึงหน้าบ้านคุณในราคาที่สูงที่สุด คุยจบ จ่ายสด ปิดไฟแนนซ์หมดปัญหาสบายใจ รถของท่านที่ทางเราซื้อมาจอดจริง ไม่นำไปใช้ ไม่มีใบสั่งส่งไปตามหลังแน่นอน ป้ายมงคลที่ท่านรักนะครับ ท่านขายรถกับเรา ท่านได้คืนแน่นอนครับ เรามีหน้าร้านชัดเจน ซื้อตรง ขายตรง ไม่ผ่านนายหน้า มีบริการไปซื้อรถถึงหน้าบ้านคุณ ซื้อจริง ขายจริง เอกสารชัดเจน ตรงไปตรงมา
ซื้อ ขายมั่นใจต้อง TN Premium Car
TN Premium Car ครับ ซื้อจริง ขายจริง ถึงหน้าบ้านคุณครับ
ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ